และในวันนี้วันเด็กแห่งชาติก็เลยมีน้องๆที่จะมาร่วมแสดงความสามารถนะฮะวันนี้มากันทั้งสี่คนนะครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
จากรายการ
Show me your kids
นี
นี่
Show Me Your Kids นะครับท่านผู้ชมก็เป็นรายการเด็กที่ออกอากาศทางช่อง
่
ห้า ของเราเนี่ยแหละทุกวันอาทิตย์
อ่า
เจ็ดโมงเช้าซึ่งรายการนี้น้องๆก็จะได้แสดงความสามารถที่หลากหลายที่ชื่นชอบกันนะบางคนชอบเที่ยวนะใครชอบเที่ยว
ยกมือขึ้น
ใครพาไปเที่ยวบ้าง นี
นี่
ก็จะมีช่วงที่พาไปเที่ยวด้วยใช่ไหมหรือใครชอบทำอาหารทำขนมนี่อย่างวันนี้ก็เอามาสาธิตให้กับแฟนๆรายการเราได้ดูด้วยใครชอบทำขนมก็จะมีช่วงทำขนมทำอาหารในรายการ
่ ยกมือขึ้น ค่ะ
Show Me Your Kids ด้วยใช่ไหมอ่าวันนี้มาโชว์อะไรยังไงบ้าง
อืม
อ่าเดี๋ยวแนะนำก่อนลืมลืม
ให้น้องๆแนะนำตัวก่อนอ่าเริ่มแนะนำตัวกันก่อนเลยนะคะ
ลืมแนะนำน้องๆเลย อ่าเริ่มจากสุดหล่อ
สุดหล่อเชิญ
เชิญ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเกียงเกรักษ์โป่งเจริญ ชื่อเล่นชื่อไกรครับ อายุสิบปีครับ
อ่าน้องไกร
อ่าน้องไกรนะครับอ่าคนต่อไปน้องอันดา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุชาดาวัชรานันท์ชื่อเล่นชื่อน้องอันดาค่ะ อายุสิบขวบค่ะ
อ่าต่อไปคนสวยแก้มใส
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลชยาชื่นบุภาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแก้มใสค่ะ อายุสิบปีค่ะ
ต่อมาเลยครับน้องตัวเล็กรูปหล่อ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเตชิตสมแหงครับผมชื่อเล่นชื่อลีชินครับ
อ่านี่
อายุเจ็ดขวบ
อายุเจ็ดขวบเท่านั้นเองนะครับน้องไกรน้องอันดาน้องแก้มใสและน้องลีชินเดี๋ยววันนี้เองนะฮะหยิบยกอะไรมาทำให้แฟนๆรายการ
เจ็ดขวบนะคะ
The People Show ได้ดูบ้างครับ
วันนี้มาโชว์อะไรคะ
อ่า อ่าโชว์อะไรอันดา
ทำอะไรคะแต่งหน้าเค้กใช่ไหม
ทำอะไรครับ
ทำเค้กแกะ
คะหรือว่าอะไร
ทำ
เค้ก
ทำเค้กแกะค่ะแต่งหน้าเค้กค่ะ
เป็นแบบแกะ แต่เค้กค่ะ
อ๋อแต่งหน้าเค้กนะคือปกติทำในรายการกันอยู่แล้วไหม
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อทำในรายการกันอยู่แล้ววันนี้ก็เลยจะเอามาโชว์ในรายการด้วยใช่ไหมฮะเออยากไหมเนี่ยอ่ะน้องไกลยากไหมทำเค้กเนี่ย
ใช่ค่ะ ไม่ยากครับ
ไม่ยากไหนนะใครจะเป็นคนเริ่มต้นใครจะเป็นคนสอนวิธีการแต่งหน้าเค้ก
น้องแก้มใส
อ่ะแก้มใสอ่ะเชิญเลยเชิญเลยทำยังไงบ้าง
วันนี้น้องแก้มใสและเพื่อนๆจะมาทำ เค้กสุดน่ารักกันค่ะ วิธีง่ายๆก็คือ อันดับแรกนำมัชเมลโล่มาวางรอบๆเลยค่ะ
อ๋ออันนี้คือคือเค้กข้างในเนี่ยทำเสร็จแล้วเหลือแค่ว่าเอามาตกแต่งหน้าเค้กให้
เอามัชเมลโล่แต่ง
ค่ะมาจากหน้าเค้กได้ค่ะ
สวยงามใช่ไหม อ่าเริ่มต้นนำมัชเมลโล่อ่ะลุยเลยเด็กๆมา
ลุยเลยค่ะ
นี่ความเอาด้าน
ลุยเลย
เอาอย่าลน
เหนียวๆนะลง
มาก
นั่นแหละวางเลยลูก
เอาด้านเหนียวลงลงไปนะ
ลุยเลย
อุ๊ย
นี่คือวิธีการแต่งหน้าเค้กเออว่าไปเราก็ไม่เคยแต่งหน้าเค้กเหมือนกันนะคุณโอนะ
อืมใช่แบบนั้นแหละวางมา
ใช่ดิฉันก็ไม่เคยค่ะ
อ่ามามามา
เอาด้านเหนียวลงไปนะอย่าเอาด้านเหนียวขึ้นมานะ
อ่ะอันนี้แล้วแต่ดีไซน์เลยไหมแล้วแต่จินตนาการเลยไหม
ใช่ค่ะ
น้องไกลน้องไกลจะแต่งเป็นแบบไหนแนวไหน
วางเป็นรอบๆนี้
เฮ้ยอย่าคิดนานทำไปด้วยแต่งไปด้วย
แล้วลีชินนะลูกตอนนี้เป็นยังไงครับไปถึงไหนแล้วครับ
แกทำเขาทำเยอะเดี๋ยวคิดมากเดี๋ยว
ว่าเอาเอามาเอาออกมานะ
นี่
เอออย่าคิดนาน
อย่าไม่ต้อง
คุณเป้ฝั่งดิฉันไวนะคุณมาดูฝั่งดิฉันก่อนเห็น
เอาเขา
ไกลลูกเพื่อนเขาทำจะเสร็จหมดแล้วลูกไกลไกลเร่งมือนิดนึงลูก
ไหมนี่ ดูลีชินของดิฉันก่อน
โอ้โห่
นี ดูน้องลีชินน้องแก้มใสนี่อย่างไวเลยเห็นไหม
เออ อ๋อใช่
จะเสร็จแล้วนะคะของดิฉันเนี่ย
คือหลักๆเนี่ยอุปกรณ์แต่งหน้าเค้กจะมีมัชเมลโล่กับช็อกโกแลต เอ็ม แอนด์ เอ็ม ใช่ไหม
และอันนี้อะไรเนี่ยดำๆเนี่ย
วิปคร
วิปคีรี
อ๋
มค่
มค่ะ
วิปครีม
ะ
อ
เออวิปครีมเป็นเป็นสีนี้เหรอเนี่ย
สีดำเหรอคะ
เอามาทำเป็นตาค่ะ
เอาตากับ
อ๋อ
อ๋ออ่าเดี๋ยวได้ดูกันเดี๋ยวได้ดูกัน
แล้วก็วางอันนี้อีกชั้นหนึ่ง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แต่งหน้าเค้กแบบง่ายๆนะครับ
อันดา วางอีกชั้นหนึ่ง
ล่วงละล่วงละ
เออ โอ้โหนี่เป็น
ใครเสร็จก่อนชนะ
เป็นเป็น เอ
ดิฉันให้เวลาสามนาทีเอาเลยนี
อ เออเป็นเค้กนมสดหรือ่เปล่า ไกลอย่าหยุดไกล
ข้างหน้าด้วย
ลีชินขยับไวเลยลูกนี่เขาจะเสร็จกันแล้ว
มันไม่โล่งหมดเลยค่ะ
ไกล
อ่า
ได้แล้วค่ะ
หน้าเค้กนายทำไมมันเยินขนาดนั้นไกล ไกลใจเย็นๆ
อ้าวหลังจากวางมัชเมลโล่เสร็จแล้วทำยังไงต่อ
มาไปโรคหมดแล้ว
เอาลีชินไวเลยลูก
วิชินแล้ว
เว้ย
จากนั้นนำ
ตรงนี้ด้วย
ช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลมาวางเป็นจมูก
ตรงนี้ชั้นหนึ่ง
และนำวิปครีมบีบให้เป็นตาและปากของน้องแกะค่ะ
อ่าลุยต่อเลยเมื่อกี้
อื ม
เอาสีอะไร
เราได้มัชเมลโล่ทำกันเสร็จไปแล้วหนึ่งขั้นตอนนะครับขั้นตอนต่อ
เดียวสีส้ม
ค่ะ
ไปต้องเพิ่มสีสันนิดนึงไม่งั้นมันจะดูจืดใช่ไหม เอาช็อกโกแลตเคลือบ
อ่า
แต่ตรงกลาง
น้ำตาลหรือว่าที่เราเรียกกัน เอ็มแอนด์
ไม่เหลือตาเลยเหรอลูก
เอ็มเนี่ยแหละตกแต่งเข้าไป
ค่ะ
เออ
อ่ะวางแล้วแล้วยังไงต่อคะ
ไหน
เอาวิปครีมมาบีบเป็นตา
และวิปครีมมาบีบให้เป็นตาแล้วก็ปากของแกะ
เวลามีจำกัดนะคะเด็กๆเหลืออีกสามสิบวิเท่านั้นค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวดู
เอาขนตาให้น้องด้วย
อ่ามา
บีบออกไหมลูก
ปั๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกแล้วออกแล้ว
เออบีบวิปครีมโอ้โหดูเหมือนยากนะขั้นตอนเนี้ย
นี่ นี่ นี่เก่งมาก
โอ้โหโอ้โหกายเขียนสุขสันต์วันเด็กให้ให้
ยิ้มด้วยเปล่า ยิ้มด้วย
น้าด้วย
ยิ้มด้วยป่ะคะยิ้มไหมยิ้มไหม
จะอ่านออกเหรอครับ
อ่า
ยากไปใช่ไหม
ยากไปครับยากไป
อ๋อยากไปยากไป
ต่อ
อ่า
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ขนขนตาไม่เท่า ตาไม่เท่ากันเลย
โอแค่นั้นเอง
อุ้ยได้น่ารัก
นี่วิธีการแต่งหน้าเค้ก แต่แต่นี่พี่พี่ทีมงานทำเค้กมาให้ใช่ไหมอ๋อ
อ๋อ
น้องๆมีหน้าที่ก็คือตกแต่งหน้าเค้ก
นี่จับอย่างนี้ จับอย่างนี้ บีบออก
ตามจินตนาการ
น่า
นี่เพื่อให้สวยงามน่ารับประทานนะครับ
นี
บีบ
่
เออโอ้โหไกลสุดยอด
คุณเป้คะฝั่งดิฉันเสร็จหมดแล้วนะคะสองน้องน้อง
เสร็จหมดแล้วเหรอ
ค่ะ
สองคนเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยลีชินลีชินทำสวยมากเลยอ่ะ
ทำไมของทำไมของ
น่ารักไหมล่ะ
ของแก้มใสก็ดูน่ารัก ของอันดาอันดาก็ดูคิกขู่
แต
ส่วนของไก่
่
เดี๋ยวว่าผมเลยนะ
ก็น่ารักนะคะคุณเป้
ไก่
เติมนิดนึง
ไก่
อันนี้อันนี้เป็นแมวใช่ไหมคะ
ไก่นี่มันตัวอะไรลูก แซวเล่นนะแซวเล่น
น่ารัก
โอ
อุ้ยอันนี้เขาก็เป็นแบบนอนหลับไงคุณอืมเขากำลังหลับอยู่
้ เออนี่ไงนี่ไงเออ เป็นไง
แต่หน้าน้องบูบี้มากเลย
น่าจะ
ใช่ มีจริง
อ่ะแต่ละคนอ่ะดูคุณโอคุณโอเอาของน้องลีชินหน่อยโชว์ของน้องลีชินนี่
มาดิฉันขออนุญาตโชว์ของน้องลีชินนิดนึงนะคะนี
เออ เอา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 จับข้างจับถาดไว้จับถาดไว้จับถาดข้างในไว้เออ
่ อ่ะนี่จับจับจับถาดไว้นี่ เห็นไหมเอ
ความอีกนิดนึงความอีกนิดนึง
่ย ดิฉันเสียวเค้กจะไหลมากเลยอุ้ยน่ารักไหมล่ะนี
เออ เออแก้มใสแก้มใสโชว์นิดนึง
่
หมุนหมุน
เออ ให้ท่านผู้ชมตัดสินฮะ
นี่ค่ะ
นี่ โอ้โหนี่ก็สวยเอาอันดา อันดาโชว์นิดนึงลูกนี
นี่
จับถาด่ไว้นั่นนะ
นี่ นี่นี่นี่เอาไหนไหนเอามาที่ไกลอีกทีนึง
กลับมาที่น้องไกล
มันมัน มันหายไปไหนตรง
กลับมาที่ไกลอีกสักที
อันดามันหายไปไหนตรงนี้
ใช่ ใช่มันหายไป
ไกลเอาไกล
มันไม่พอ
ไม่เป็นไรเลย
นี่ นี่
นี่
พอพอดีน้องเขาบอกว่าโอ้โหอยากชิมวิปครีมเลยมือป้ายสักทีเออนี่นี่เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นใช่ไหมเพราะว่าจริงๆในรายการไกลทำอะไรบ้างในรายการ
ล้อเล่น
Show Me Your Kid อ๋อดีมากสนุกมากเลยใช่อ๋อ
อืมยังน้องยังไม่ได้ตอบคุณเป้ใจเย็น
อ๋ออยากอยาก เอ
ยัง
อกายทำอะไรบ้างได้โชว์อะไรไหม
อันดาหยิบมา
โอ้ใช่เอ้ยเก่งมากเด็กสมัยเนี่ยคุณโอ
ๆไกลตอบหน่อยลูก
ไกลตอบหน่อย
เออ เออทำอะไรบ้างทำทำขนม
ไกลเขินน้องเขินให้เวลาน้องเขาแป๊บนึง
อ๋อทำขนมทำอะไรอีกโชว์ความสามารถอะไรไหมเออ
มีใครเดินแบบไหมคะนี้ตีระนาดนะ
ตีระนาดอ่า เออ นี่นี่
นะ
เอออันดาละอันดา ในรายการทำอะไรอีกนอกจากทำเค้ก
อ่าพิธีกรแล้ว
อ๋อทำ
ทำพิธีก
แล้วก็สัมภาษณ์พี่
พิธีกร
ร
พอสค่ะ
อ๋อสัมภาษณ์
สัมภาษณ์อ่ะลองสัมภาษณ์พี่เป้หน่อยสิคะ
พี่พอสเอออ่าสัมภาษณ์พี่เป้หน่อยสิ
สัม ถามซิพี่เป้อายุเท่าไหร่ละคะวันเด็กปีนี้
เห็นไหมน้องเขารู้น้องเขาไม่สัมภาษณ์หรอกไม่ถามหรอกเออน้องแก้มใสล่ะในรายการทำอะไรบ้างคะ
Show me your KID ก็ตอนไปเที่ยวค่ะที่ณสถาค่ะราชบุรีค่ะ
อ๋อ อ๋อหนูก็แบบได้ได้มีโอกาสไปเที่ยวกับกับทีมงานด้วยกับรายการด้วยเหมือนพาคนดูไปเที่ยวด้วยอย่างนี้ป่ะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
อ๋อ
เออลิชินล่ะครับ
ไปเที่ยวสวนสัตว์ครับ
ไปเที่ยวสวนสัตว์
พาไปเที่ยวใช่ไหมครับ
โอ
ครับ
แล้วมีแนะนำด้วยไหมครับว่าสวนสัตว์ตรงนี้มีอะไรยังไง
้
มียีราฟครับ
อ๋อ
อืมนี่เห็นว่าเนื่องในวันเด็กแห่งชาติเห็นว่าวันเนี้ยแต่ละคนกิจกรรมที่เพียบเลยใช่ไหมเห็นว่าจะมีใครที่ต้องไปที่กระทรวงศึกษาธิการไปโชว์ความสามารถด้วยใช่ไหมใครเอ่ย
ค่ะ ไปด้วยป่ะลูก
ที่น้องไกรน้องอันดาน้องลีชินเอาแก้มสายไปทั้งทีมเลย
นี่ไปหมดเลย
อ่ะอันนี้คือไปในนามของรายการอ๋อ Show Me Your Kids ไปขึ้นเวทีด้วยไหมลูก ไปขึ้นเวทีด้วยอ๋อไปทำอะไรกันบ้าง
หนูฟอสขัดดอกค่ะ
อ๋อไปรำ
ผมไปร้องเพลงครับ
กายร้องเพลงวันนี้เตรียมเพลงอะไรมาครับ
คิดดีทำดีครับ
เออเอาสักท่อนสิ
ฉันเป็นเด็กที่วันผ่านไป
เออ
จะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นคนดี
เออ เออ
ฉันมีเพื่อนที่เป็นเด็กดี เพื่อนที่ดีมีน้ำใจให้กัน ไม่คิดเอาเปรียบ ไม่คิดโทษกัน คอยแบ่งปันช่วยกัน เสมอจะขอเป็นเพื่อนที่ดีของเธอ เป็นเช่นเปลวเทียน ของความดีงา
โอ้โห
ม
สุดยอด โอ้โห มีมีหายใจ <sighs> รอดแล้วเรา
รอดแล้วมาน้องแก้มใสบ้างดีกว่า
รู้งี้เราให้ร้องเพลงตั้งแต่ต้นแล้วดีกว่า
ใช่ไหมคุณเป้น้องแก้มใสวันนี้ไปโชว์อะไร
เออ
ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงเหมือนกันใช่ไหมคะ
เพลงอะไรคะ
Until I Found You ค่ะ
นี่เอาสักท่อนได้ไหม
จำไม่ได้แล้ว
เออ อะไรนะ
จำไม่ได้
ยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อมค่ะ
ยังไม่พร้อมค่ะ น้องลีชินดีกว่าอ่ะวันนี้น้องลีชินไปโชว์อะไรคะ
เต้นครับ
นี
เต่
สักหน่อยได้ไหมขอสักท่าได้ไหมครับ
ได้ครับ
นี่อ่าอ่า
ไหนโชว์หน่อยครับทางนี้เลยครับเอาเลย
โอ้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 โห
มา เห็นไหมดนตรีไม่ต้องอุ้ยเก่งมาก
เออ
อ่า
เออโอเค
อุ้ยเก่งอ่ะ
เก่งมากลิชินลูกโอ้โห
นี่
โอเคโอเค เตรียมมาหลายท่าไหมลูก มีเตรียมไว้หลายท่าเลยนะเออเมื่อกี้โชว์แค่สองท่าโชว์แค่สเต็ปสองท่าเท่านั้นเอง
เมื่อกี้แค่เบสิก
basic basic เอ้ยเห็นว่าเป็นทูตเยาวชนการท่องเที่ยวกันด้วยใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
นี่เดี๋ยวเรียกว่าความสามารถเยอะแยะมากมายเลยนะครับย้ำวันเวลาของรายการเผื่อไปติดตามน้องๆกันคุณโอ
ค่ะที่รายการ Show Me Your Kid นะคะทางททบห้าทุกวันอาทิตย์เจ็ดโมงเช้าแบบเวลาเดียวกับของเราวันเสาร์เลยค่ะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าชมน้องๆได้เลยค่ะ
เออ ครับก็คือ เออ นี่นะฮะอ่ะเอาเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะฮะของเด็กไทยเก่งมีความสามารถติดตามได้นะฮะในรายการ Show Me Your Kid นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับมาออกรายการ The People Show กับพี่ๆนะครับขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้นะคะเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมีความสุขในวันเด็กนะครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย